ไปเลย เออทำเป็นยืนจังก้าอยู่นั่นแหละ ไป ไปให้ป้าถอดเสื้อให้ข้างล่าง ไปค่ะ แม่ไม่ถืออะไรลงมา ก็แม่ให้พาเพลินถือพาเพลินไม่ถือเองอ่ะ เออ วู้เอาไปเลย ไปแล้วป้าทำไงอ่ะ อ้าวซวยแล้วป้าหนีเที่ยวแล้ว ชามหนูไปอยู่ไหนคะ ชามหนูอยู่ไหนคะ เอามาค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ถอดเสื้อ ไปทางโน้นก่อน ถือไปก่อน เออ ไปไปไปเร็วๆ ถือไปเลย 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 ตามมา ตามมาเอออย่าวิ่งมาก อย่าวิ่งมาก ไป เดี๋ยวกินข้าวแล้วขึ้นบ้านเลย มันร้อน เออ เดี๋ยวรอใส่วิตามินแป๊บ เดี๋ยว นี่ อ่ะ นั่งลง โอเค ไม่มีวันไหนที่ไม่พังที่นอนหรอ ฮะ ไม่พังที่นอนหรอ เหนื่อยขึ้นมาก็นอนเฉยๆดิ นี่คือเนี่ย สภาพนี่ น้ำเปียก เออ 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 ยิ่งพูดยิ่งยุ ไม่มีเลย ดูมัน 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 เออ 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 โอ้ยมีความสุข ดิ้นเป็นหนอน โอ้ ดิ้นเป็นกิ้งกือ มีความสุข โอ้โห ชีวิตนี้สุขสบาย มีความสุขเหลือเกิน อือหือ อือหือ อือหือ